เดี๋ยวเราจะเก็บมาแกง มันแก่ไปหมดแล้วอะ มันแก่แบบ
ไหมนะคะ
ไปดูดิ <laughs> รอลุ้นกันนะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน มีเรื่องเศร้า เขาตัดหมดแล้วจ้า มาดูเลยนะว่าเขาตัดอะไรไปบ้าง เราอุตส่าห์เอาที่งัดมา เราจะมางัดรากด้วย แล้วเราจะเก็บยอดด้วยวันนี้ หมดแล้วจ้า ไม่มีแล้ว ไปดูเลยจ้า นี่จ้า เป็นสนามฟุตบอลอย่างดีเลย ทุกคน เกลี้ยงเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูมุมนู้นนะ ยังเหลือไว้ให้เก็บบ้างเปล่านะ หมดแล้วค่ะทุกคนหมดแล้ว เราจะให้เพื่อนๆดูนะตอของเขานี่ไง นี่ตอของเขาเดี๋ยวเราจะ <laughs> ลองขุดไปนะ นี่ โอ้ <laughs> ไม่มีแล้ว อำลาแล้วจากกันเลย นี่ตอของเขาเดี๋ยวเราขุดตอของเขาไปดิ หมดแล้วนี่เอาที่ขุดมา นี่ให้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ ตอของเขา <laughs> ดินแห้งมากเลยอ่ะ ทำยังไงเราจะขุดได้เนี่ย ขุดไม่ได้เลยเพื่อนๆ ดินมันแห้งมากเลยจ้ะ เนี่ย รากก็ต้องลึกมากๆแน่ๆเลย เราต้องรอฝนตกอีกหน่อยนึง เพราะว่าเขาตัดอย่างนี้เดี๋ยวเด็กๆจะมาเล่นฟุตบอลแล้วจ้ะ เราค่อยมางัดเนาะ ตอนนี้เรางัดไม่ได้แล้วจ้ะ <laughs> เราเปลี่ยนแผนใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูริมนู้น เรามองไว้อยู่ว่าเขาตัดหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ตัดก็พอเก็บได้อยู่ โอ้ย หมดแล้วจ้า หมดแล้ว <laughs> จะมีต้นเล็กๆแบบนี้จ้ะ เนี่ย เรารอเขาบาน เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ดเขา <laughs> พอได้เก็บอยู่ตรงนี้จ้ะ เก็บเม็ดนะ แต่ว่า เขาไม่อ้วนเหมือนตรงที่เขาตัดไปอะจ้า โอ้โหเพื่อนๆ แล้วรากมันขุดไม่ได้เลยนะ มันแห้งมากเลย แบบว่าดินอะดินเขาแข็งอะจ้ะ แล้วอันนะ รากเขาน่าจะใหญ่มากอะจ้ะ แถวนี้นี่จ้ะ แถวนี้เราไม่ได้มาเก็บแต่แรกเขาเลยไม่ค่อยแตก เห็นไหมคะนี่ มีแต่ที่เป็นดอก ไม่มีแล้ว จะเล็มๆให้เพื่อนๆได้ชมอยู่นะคะ เรามีคลิปเมื่อวานที่เราถ่ายไว้แล้วเราลงไม่หมดอาจารย์ เดี๋ยวได้ให้เพื่อนๆดู เป็นการเก็บ สุดท้ายของปีนี้ตรงบริเวณนี้เนาะ แรงมากเลยตรงเนี้ย ก็ได้หลายคลิปอยู่แต่เสียดายจังเลยเขาตัดแล้ว ช่วงนี้เขาจะให้เด็กๆเล่นแล้วจ้ะอุ้ยอันนี้มันบานแล้วเนี่ยแล้วมันปลิวไปหมดแล้วเนี่ย เราจะเก็บแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันแก่หรือยังนะคะเนี่ย ดูดิ ได้ให้เพื่อนๆดูก่อน มันยังไม่แก่ดีอะจ้ะถ้าเราเก็บไปก็ โอ้ เราไม่รู้แบบไหนเรียกแก่เนี่ยมันมีตัวอะไรมากินด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเอาไปตากได้นะ เดี๋ยวมาเก็บไม่เก็บวันนี้เดี๋ยวมาเก็บเม็ดอีกทีจ้ะ เพื่อนๆเราไม่มียอดหญ้าหวานนะเก็บให้เพื่อนดูแล้วตรงนี้จ้า นี่ ทีนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยเลยแม้จะ ดูเล็กน้อย เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้มาเก็บอะคะเขาก็เลยไม่ได้แตกยอดเหมือนที่เราเก็บไว้ทางนู้นนะเนาะโอ้เสียดายจังเลยอะ <sighs> รออีกวันก็ไม่ได้ ว่าแล้วเราเก็บไปเลยดีกว่าเพราะดูแล้วเนี่ย มันจะหลุดออกไปหมดเลยถ้าเราไม่เก็บนะเราเก็บดอกมันเลยดีกว่า หรือว่าเก็บดอกเนาะ นี่ เพื่อนๆนี่เราเก็บดอกเขาเลย เดี๋ยวเอาไปตากให้มันแห้ง ถ้าไม่เก็บคงไม่ได้แน่ๆเลยเพราะว่า มันมีตัวกินนะจ๊ะนี่เขากินแล้วอ่ะ เนี่ยมีตัวกินจริงๆด้วยมันอร่อยอ่ะ เพื่อนๆนี่อุ้ยเราอยากให้เห็นอ๋อเสียดายจังเลยอันนี้ นี่เราเก็บใส่มือมาเลย เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงก่อน เพื่อนนี่ เราเปลี่ยนเป็นเก็บดอก ของหญ้าหวานแล้วนะคะ นี่เราเก็บเลยดีกว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้นะ มันแก่แล้วแหละ นี่จ้ะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยจ้ะ เก็บเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้เมล็ดพันธุ์ นี่จ้ะเพื่อนๆ เสียดายจังเลยเหมือนฝันไปเลย จากที่วันนั้นยังเก็บเมื่อวานเก็บก็ดีเมื่อวานนี่ตัดสินใจไม่เก็บเขาตัดเมื่อเช้านี่เองดูแล้วเนี่ย นี่เพื่อนๆนี่ ดอกที่แก่จัดมันกำลังจะปลิวแล้วนี่ เดี๋ยวเราเอาถุงมาใส่ก่อนทุกคนนี่
แก่อยู่จ้า
นี่แบบแก่จัดเลยนะนี่ก็ใช่จะเม็ดแก่ กำลังปลิวเลย นี่ ทำไมดวงอาทิตย์หุบแล้วนี่คล้ายฝนจะตกแต่พยากรณ์อากาศทีแรกว่าฝนจะตกไม่ตกอีกแล้วนะ ปกติเราได้เก็บเห็ดแล้วนะเนี่ยปีเนี้ย เอ้ยปีที่แล้วสิ ปีนี้ยังไม่ได้เก็บเห็ดเลยยังไม่เห็นเห็ดอะไรออกสัก ไอ้นี่เลยจ้ะเพื่อนๆดูดิ ผักตั๊กแตนตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บผักตั๊กแตนไปแกงส้มกินดีกว่า เราไปเห็นต้นแคต้นดอกแคฝรั่งแล้ว สายตาสอดส่องเราก็เลยเจอต้น <laughs> ดอกแคฝรั่งเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บมาแกง นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้กอใหญ่หน่อย เก็บเลยจ้าถ้าไม่เก็บนี่ไม่ได้เก็บแน่เลยดูแล้วมันแก่ไปหมดแล้วอะ มันแก่แบบบานอะ เสียดายจังเลยแค่ชั่วข้ามคืน จ้ะ มันแก่แล้วจ้ะ เดี๋ยวมันจะปลิวทิ้งซะ ก็ปลิวไปเยอะแล้วจ้ะ นี่ ปีหน้าเจอกันใหม่นะ ปีหน้าจะโดดมาแต่เนิ่นๆเลยแล้วก็เก็บ ทีเดียวเยอะๆเราก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนจ้าเพื่อนๆจะเก็บไปทิ้งหรือเราก็เสียดายของนะเราเป็นคนเสียดายของ เก็บไปทิ้ง ไม่ work อะ <laughs> สำหรับเรา กินก็คือกิน กินไม่ทันก็ไม่ได้เก็บอะ <laughs> นี่จ้ะได้เมล็ดพันธุ์หลายดอกอยู่ไปเสี่ยงโชคเอานะ
เมล็ดพันธุ์หญ้าหวานนะจ๊ะเราก็จะเก็บได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ก็เดี๋ยววางไว้ให้เขาแห้งค่ะ เอาไปฝากเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะท่านใดที่อยากได้ แล้วก็ไปเสี่ยงโชคเอานะคะว่าปลูกแล้วจะติดไหม จะงอกไหมนะจ๊ะ
สวัสดีหญ้าหวานไม่มี เราเอาที่ ตักผีเสื้อช้อนผีเสื้อเราอยากช้อนกุ้ง <laughs> ตรงนี้มันมีน้ำ เดี๋ยวจะพาชวนลุงฝรั่งมาเลาะก่อนอันนี้เอามาลองดูก่อนนะคะ <laughs> หางานต่อไปหาคอนเทนต์ต่อ มีซากเรือด้วยอันนั้นน่าจะเป็นต้นธูปไหมเราไม่แน่ใจ เลาะหาของกินอยู่เนี่ยมีต้นบัวด้วยนะมีบัวด้วยมีดอกด้วยสวยด้วยแหละ น่าจะมีกุ้งนะ แต่ว่าจะไปช้อนยังไงล่ะ กุ้งอ่ะ นี่เราลองดูเฉยๆนะจ๊ะ เผื่อมีกุ้งติด นี่มีกุ้งสักตัวเลยจ้ะ อุ้ย อันนี้เหยียบได้ไหมเนี่ย ลองดูนะ ตรงนี้จะมีไหมกุ้งเนี่ย โอ้โห ความพยายามมากเลย ไปดูดิ อุ๊ย มีหอยตัวหนึ่ง อาจจะมีนะ แต่ว่าต้องไม่ใช่ตรงนี้ ต้องลงไปอีกนิดนึง รอลุ้นกันนะ ว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะคะ <laughs> รอลุ้นกันนะเพื่อนๆ หญ้าเอ็นยืดเยอะแยะเลยจ้ะ ดิ เต็มไปหมดเลยรอฝนนะเนี่ย ไปแล้วเราออกถนนแล้วจ้ะ ไปดูส่องเห็ดอีกนิดนึงแล้วกลับบ้านแล้วจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า รอลุ้นกันว่าเราจะตักกุ้งได้ไหม คอนเทนต์ต่อไป มันไม่มีเห็ดจ้า